นะครับ เขียนอย่างไรให้ดี รอบนี้ผมจะมาคุย อ้าว คุณบ้านอุ้มแกลลี่ สวัสดีค่ะ อุ้มเองค่ะ สวัสดีครับ โอ้ ขอบคุณมากๆ นะครับ ในครั้งนี้ผมจะมาพูดต่อ ซึ่งสุภาพสตรีหลายท่านน่ะใช้กันเป็นอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นไฮไลท์ สวัสดีนะครับ คุณกังสดาลแสง ไม่ว่าจะเป็นไฮไลท์ blush on หรือ shading ต่างๆ แต่ในครั้งนี้คุณจะได้รู้อะไรไปอีกมิติหนึ่ง ซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับที่คุณเคยได้ยินมาเลย ซึ่งมันอ้างอิงจากหลักของธาตุทั้งห้าทั้งสิ้นนะครับ สวัสดีครับ คุณรัตรัชดาพรไข่แก้วนะครับ บอกติดตามอาจารย์ตลอดขอบพระคุณมากๆนะครับ ผมจะมาแนะเกี่ยวกับเอ่อจะได้เอาสิ่งนี้ไปใช้กัน ซึ่งมีหลักวิชามาเป็นตัวรองรับนะครับ ขอให้คุณสบายใจได้ว่าสิ่งเหล่านี้ที่คุณจะเอาไปใช้ มันเป็นสิ่งที่ผ่านการคิดมาอย่างเรียบร้อยและดีและปัง มากๆ อ้าวสวัสดีครับ คุณโรตีมีแก้ว คุณสุก้าปัทมามาแล้วมาอีกรอบนึงนะฮะ กลัวจะแต่งหน้ากันไม่สวย ก็เลยจะต้องมาบอกกับท่าน อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเพื่ออะไรเพื่อให้คุณได้เอาไปใช้อย่างดี มันเป็นความจำเป็นมาก ซึ่งคนที่เป็นซินแสอย่างผมเนี่ยจะต้องมาบอกกับเพื่อนๆแฟนเพจทุกท่าน ให้ได้เอาไปใช้กันอย่างถูกต้องนะครับนะครับ เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะครับ จะได้เข้าใจได้ถูกต้องนะครับนะครับ นะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะบอกทั้งเรื่องที่ไม่รู้นะถ้าเกิดใครเคยได้ยินมาแล้ว ก็อาจจะเป็นเรื่องที่คุณสามารถที่จะรู้กันอยู่แล้ว โอ้โห หัวใจกับไลค์มาเต็มที่เลยครับนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ แต่ว่าสิ่งที่จะพิเศษวันนี้คือผมจะอ้างอิงในเรื่องการแต่งหน้าที่เกี่ยวกับหลักของธาตุทั้งห้าทั้งสิ้นนะครับ ไม่ดีไม่จริงไม่กล้ามาพูดให้ฟังกันเลย สวัสดีคุณฟ้าฟ้าสาง สวัสดีคุณดาวนะครับ ทันไหมสวัสดีครับ ทันแล้วครับ คุณสตกมลสวัสดีครับ อาจารย์ดีใจจัง สวัสดีคุณสตกมล นะนะครับอ่า เป็นเรื่องสำคัญมาก คุณบีมบอกไม่ชอบแต่งหน้าค่ะแต่งให้เหมือนอะไรของคุณบีมวะเนี่ยเหรอ ครีมก็ไม่ทา หน้าก็ไม่แต่ง เดี๋ยวปั๊บแหม คุณบีมแต่งหน่อยสิคุณบีมแต่งหน้านิดนึงนะ นะครับ ขับรถก็ไม่ใส่ถุงมืออีกต่างหากต้องให้ดุอยู่เรื่อยนี่ต้องให้ดุอยู่เรื่อยนะ นะครับแหมทำเสียงใส่คุณบีมนิดนึงนะคุณบีมจะได้กลัวหน้าสดทุกวันเลยค่ะอ๋อ อันนี้แสดงว่าหน้าดีอยู่แล้ว ถึงจะ ไปหน้าสดๆเลยนะครับคุณน้องบอกว่าน้องนั่งกดหัวใจให้อาจารย์อยู่ค่ะโอ้ยกดหัวใจมาให้ผมคุณน้องนี่เป็นแฟนเพจ เอ่อที่ผมขอบคุณมากๆนะครับสำหรับสิ่งที่ติดตามกันมายังไงผมจะเล่าเรื่องผีให้คุณน้องไปนั่งกลัวอีกนะไม่ต้องห่วงนะครับคุณน้องนี่น่ารักสุดๆเลยคุณอิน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 แกนอินผมอ่านถูกไหม ติดตามอาจารย์จาก YouTube เข้ามาครั้งแรกฝากตัวด้วยค่ะยินดีครับยินดีมาถูกวันเลยวันนี้เขาจะพูดเรื่องการแต่งหน้ายังไงให้เฮงตามหลักโหงวเฮ้งนะนะครับผมได้พูดไปแล้วแต่ขยันทำงานนะอ้าวผมว่าแล้วคุณบีมจะต้องบอกว่าตัวเองขยันทำงานก็แน่นอนเพราะว่าโหงวเฮ้งคุณบีมเป็นคนขยันนะ คุณธริดาบอกว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งหน้าแต่อย่างเดียวไม่ได้ต้องดูไลฟ์ นี้ถึงจะแต่งแล้วปังถูกต้องเอ้ยคุณธริดาพูดถูก แต่งมันแต่งกันได้อยู่แล้วไอ้ shading ไอ้ blush on ไอ้ไฮไลท์มันรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนแล้วแต่แต่งยังไงให้มันเข้าใจถึงหลักธาตุทั้งห้าและให้มันเฮง อันเนี้ยสำคัญคนราศีกันสวัสดีครับอันนี้สำคัญมาก โอ้ยคุณสุรินันท์บอกว่าใจร้ายนอนไม่หลับน้องจะไปเข้าฝันนะครับขอให้มาทีเถอะแหม คุณนุ่นสายสุ่มรายงานตัวค่ะสวัสดีโอ้ยสวัสดีมากๆสวัสดีทุกท่านนะอ้าวสมาชิกครบแล้วนะครับผมจะเริ่มไลฟ์แล้วนะครับถ้าระหว่างที่ไลฟ์ไปแล้วผมไม่ได้ทักทายใครต้องขอประทานโทษด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะติดอยู่กับคำพูดเนื้อหาที่กำลังพูดอยู่นี่วันนี้ผมก็หน้าใสไม่ธรรมดานะเนี่ยนะฮะหน้าตาไสยศาสตร์ล้วนๆนั่นเนี่ยไม่อยากจะคุยนะฮะอ้าวคุณเล็กมาแล้วสวัสดีจานจานอะไรคะจานข้าวเหรอเดี๋ยวปั๊ดแม่สวัสดีคุณเล็ก คุณดาวเออผมควรอยู่ไหมครับอยู่ไปเถอะเพราะว่ายังไงคุณดาวก็ต้องมีเมียมีแฟนต้องแนะให้เขาแต่งอยู่แล้วนะครับคุณสิริวัลสวัสดีครับนะอ่ะผมเริ่มแล้วนะสมาชิกเข้ามาเยอะมากๆแล้วนะครับ ผมได้พูดค้างถึงเรื่องของการเขียนตาและการเขียนคิ้วไปแล้ว นะครับก็เดี๋ยวใครไปฟังย้อนกลับนิดนึงนะครับในครั้งนี้ผมจะมาพูดถึงเอ่อสิ่งที่ผมคิดว่าผู้หญิงทุกท่านรู้กันอยู่แล้วและก็ใช้เป็นอยู่แล้วนะครับคุณปิยพรสวัสดีก็คือเรื่องของ shading highlight แล้วก็ blush on ถ้าเกิดว่าหน้าคนเราคุณสรนันท์สวัสดีครับหน้าคนเรามันมีเพียงแค่รูปหน้าเดียว มันก็คงไม่ใช่เรื่องยากหรอกครับ คุณภัทรดลบอกว่ารู้สึกรอบนี้มีแต่ผู้หญิงอ่าฮะผู้หญิงก็มีนะผู้หญิงคุณทิยาพรสวัสดีนะครับ เพราะรูปหน้าคนไม่ได้มีรูปหน้าเดียวฉันใดฉันนั้นการแต่งหน้าเป็นศาสตร์ที่สำคัญมากคุณองุ่นสวัสดีการแต่งหน้าเป็นศาสตร์ที่สำคัญมากและการแต่งหน้าอย่างไรให้เสริมดวง เป็นสิ่งที่โคตรสำคัญเลย โคตรสำคัญเลยคุณราศีกันว่าชอบผมพูดขอบคุณมากๆนะฮะ ทีนี้หน้าคนมันมีหลายรูปแบบผมจะค่อยๆแนะไปทีละรูปแบบดีไหมคุณจะได้ไม่สับสนเพราะบางคนหน้าไม่เหมือนกันบางคนรูปหน้ายาวบางคนหน้าสี่เหลี่ยมบางคนหน้ารูปไข่บางคนหน้ากลม นะครับคนหน้าไม่เหมือนกันนะครับนะครับสำหรับผู้หญิง ที่มีใบหน้ารูปเพชร สำหรับผู้หญิงที่มีใบหน้ารูปเพชรนะครับมีใบหน้ารูปเพชร คุณมีความจำเป็นมากนะครับมีความจำเป็นมากที่จะต้องทำไฮไลท์ตรงนี้ให้มีความเด่นชัดสักนิดหนึ่ง ดูตามมือผมนะฮะ นะฮะ นะฮะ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  ให้มันมีความเด่นชัดขึ้นมาสักนิดหนึ่งแล้วก็อย่าลืม blush on เข้ามาตรงนี้ตรงแก้มให้มันมีความมีสีสัน ใบหน้ารูปเพชรเนี่ยเป็นใบหน้าที่มีสัญลักษณ์ธาตุไฟผสมอยู่ นะครับการแต่งหน้าบริเวณนี้ให้ดูโดดเด่นขึ้นด้วย blush on เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดถึงเรื่องสีให้ใช้ด้วยนะนะครับจึงมีความจำเป็นอย่างมาก จึงมีความจำเป็นอย่างมากนะครับและการทำไฮไลท์ตั้งแต่บริเวณนี้ลงมาบริเวณนี้ เป็นสิ่งที่สำคัญมากอย่าลืมเด็ดขาดคุณนิติพลมาแล้วครับอ่าคุณนิติพลมาแต่งหน้าซะดีๆนะ นะครับอันนี้สำหรับคุณสุภาพสตรีใบหน้ารูปเพชร นะครับเข้าใจใบหน้ารูปเพชรนะนะครับใบหน้ารูปเพชรก็จะมีตรงคล้ายๆใบหน้ารูปหัวใจนะครับ คุณสิริวัลบอกว่าปกติไม่แต่งนี่ควรเปลี่ยนมาแต่งหรือเปล่าคะอาจารย์แล้วแต่เพ่เลยนะฮะ นะฮะก็ไก่งามเพราะขน นะฮะคนงามเพราะแต่งนะครับแบบไหนถึงจะเรียกว่ารูปเพชรคะเอาเวรละกู หน้ารูปเพชรคล้ายๆรูปหัวใจอ่ะไปดูเอาคล้ายๆกันนะฮะเป็นหน้ารูปคล้ายๆกันนะครับ ต่อไปนะครับเป็นใบหน้ารูปหัวใจ นะครับเป็นใบหน้ารูปหัวใจ นะครับใบหน้ารูปหัวใจนั้นนะครับคุณก็มีความจำเป็นที่จะต้องนะครับที่จะต้องบลัชออนบริเวณตรงนี้ ตรงช่วงเนี้ยฮะตรงช่วงระหว่างแก้มมันต่ำลงมากับโหนกแก้มนิดนึงให้มีสีสันที่โดดเด่นขึ้นมาสักนิดหนึ่ง นะครับให้มีสีสันให้โดดเด่นขึ้นมาสักนิดหนึ่งและการทำไฮไลท์บริเวณดั้งกับบริเวณตรงนี้นะครับเปลือกตามีความสำคัญมาก นะครับแล้วก็ใบหน้ารูปหัวใจกับใบหน้ารูปเพชรเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกันคุณสุภาพสตรีต้องก่อนอื่นเลยคือคุณต้องแยกใบหน้าของคุณให้ออกว่าหน้าของคุณเป็นรูปใด นะครับเอาสมมติตัวอย่างเช่นสมมติผมเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนหน้าสี่เหลี่ยมผสมกลมแต่มันกินเยอะฮะช่วงหลังหน้ามันก็เลยดูกลมขึ้นอันนี้ผมแยกรูปหน้าของผมได้แล้ว เข้าใจนะครับเออท่านก็ต้องแยกรูปหน้าของท่านให้ออกท่านจะได้แต่งได้อย่างถูกต้องนะครับเดี๋ยวพอผมพูดถึงเรื่องของการแต่งทั้งสามอย่างนี้ที่ผมจะไปลงรายละเอียดเรื่องของบัตรออนว่ามันจะไปแมทกับธาตุทั้งห้าอย่างไรและสีผมของคุณจะต้องแต่งอย่างไรนะครับ นั่นคือใบหน้ารูปหัวใจนะครับสำคัญมากๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นใบหน้าทรงกลม นะครับไม่ว่าหน้าคุณจะกลมแบบลูกชิ้นแชมป์หรือกลมแบบชานข้าวนะครับ นะครับคุณนิติพลนี่ก็มาไม่ได้ฟังเขาเลยอาจารย์ผู้ชายหน้ารูปไข่เป็นยังไง หน้ารูปไข่นั่งรูปไข่ไปเถอะปะโทเว้ย แม่ ผู้ชายหน้ารูปไข่มันหายากอะนะนะครับนะครับ คุณ เอ๊ะคุณกบไอ้คุณกบ คุณกบมายาชาแนลป่ะเนี่ยดีใจมากนะเนี่ยใช่ไหมหวัดดีเฮ้ยคุณนิติพลนี่ก็มาสิบแปดบวกประจำนะเดี๋ยวก็จะไปรูปไข่บ้างรูปอะไรก็ไม่รู้ปะโท นะโอเค ใบหน้าทรงกลมสำหรับสุภาพสตรีที่ใบหน้าทรงกลมนะครับไม่ว่าคุณจะกลมเป็นลูกชิ้นแชมป์ลูกชิ้นโกเบหรือจะหน้าจะกลมเป็นชามข้าวหมาก็ตามนะครับใบหน้าทรงกลมนั้นก็จะต้องแต่งหน้าให้เข้ากับหน้าของคุณ คุณมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องบลัชออนช่วงนี้ให้เฉียงลงมานิดหนึ่งเพื่อให้หน้ามันแลดูมีมิตินะครับเพื่อให้หน้ามันแลดูมีมิติ นะครับกราบสวัสดีคุณจรนะครับแล้วก็พยายาม shading บริเวณตรงนี้แต่ไม่ต้องคล้ำมากนะครับไม่ต้องคล้ำมากแล้วก็ไฮไลท์บริเวณตรงนี้ให้มันแลดูมีสีสันมากยิ่งขึ้นบริเวณนี้แหละครับมีความสำคัญมากๆนะครับนะครับคุณออฟซ่าบอกว่ายกมือขากลมชามข้าวหมา <laughs> สับอะไรของผมวะแม่งนะฮะนะฮะอันนี้เป็นความสำคัญมากๆนะครับต้องบอกก่อนว่าคุณสุภาพสตรีนะครับที่มีใบหน้ารูปทรงกลมให้ความสำคัญตรงนี้ให้มากหน้ามันจะแลดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับอย่าลืมนะครับ shading สักนิดหนึ่งไม่จำเป็นต้องให้มัน คมมากเอาพองามนะครับนะครับต่อไปต่อไปผ่านจากหน้าทรงกลมไปแล้วนะครับก็จะเป็นใบหน้ารูปวงรี ที่คุณนิติพลเขาบอกใบหน้า รูปไข่อะแต่คุณนิติพลน่ะคงจะใช้ลอลิงนะฮะไม่น่าจะเป็นรูปไข่หรอกน่าจะเป็นรูปไข่ผมเดาเอานะนะครับคุณฟรีดอมไม้แวะมาสวัสดีค่ะขอไป